สบายดีครับพ่อแม่พี่น้องไทยพลพิสัยบ้านเฮาครับคืนนี้คืนพิเศษนะครับ อยู่ที่พิพิธภัณฑ์ชุมชนมีชีวิตอำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬนะครับ พี่น้องวันนี้จะมี การแสดงพิเศษครับจากน้องๆนิสิตกับคณะอาจารย์จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวจะพาไปชมเป็นวงออร์เคสตราเลยนะครับ พี่น้อง นี่ตอนนี้ก็เป็นดินเนอร์ทานอาหารนะครับ เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศนะครับ อันนี้ก็เป็นแขกผู้มีเกียรติที่มาจากกรุงเทพแล้วก็จากในส่วนของจังหวัดบึงกาฬนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับที่มาเล่นดนตรีนะครับ ที่หน้าลานหน้าพญานาคนะครับ พี่น้องนี่ครับ แต่งกายใส่ผ้าสโลงนะฮะนะฮะครับ อืม
ครับเป็นผลงานของ ครับอาจารย์ภาควิชาดนตรีนะครับ ก็ ระหว่างนี้ขอเรียนเชิญท่านดร.
ค่ะ กราบสวัสดีนะคะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะท่านพินิจจารุสมบัติค่ะรวมทั้งแขกที่ทั้งที่กรุงเทพนะคะแล้วก็ที่บึงกาฬแห่งนี้ค่ะ วันนี้นะคะก็ขอต้อนรับทุกท่านอย่างเป็นทางการเข้าสู่งานเกษตรเลอค่านาคีนะคะอีกครั้งหนึ่งค่ะที่พิพิธภัณฑ์ชุมชนมีชีวิตแห่งนี้ค่ะดิฉันนุ่งทิพย์โชตินภาลัยยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้รับหน้าที่เป็นพิธีกรในงานวันนี้ค่ะซึ่งอย่างที่เราทราบกันนะคะตรงนี้ก็คือลานพญานาคสามเสียนค่ะซึ่งลานพญานาคตรงนี้เนี่ยมีความหมายนะคะเพราะว่าสีเขียวเนี่ยก็คือสีของความอุดมสมบูรณ์ของจังหวัดบึงกาฬนะคะซึ่งก็มีทั้งแม่น้ำโขงมีห้วยหนองมีป่าไม้มีภูเขาและที่สำคัญมีเรื่องราวของพญานาคด้วยนะคะ สีเขียวนั้นเป็นสัญลักษณ์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์อีกด้วยค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะตรงนี้ที่เรายืนอยู่เนี่ยค่ะที่มาอยากจะขอกล่าวถึงที่มานะคะเนื่องจากว่าคุณขาผู้ก่อตั้งพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะได้บอกถึงที่มาที่ไปก็คือว่า พญานาคทำไมจึงมีสามเสียนนะคะก็คือว่าเป็นความหมายของชาติศาสนาแล้วก็พระมหากษัตริย์ค่ะเป็นสีที่เรียกว่าเป็นประจำพิพิธภัณฑ์ชุมชนแห่งนี้นะคะพญานาคนี้มีชื่อว่าพญาธนมูลนาคราชค่ะเพราะว่ามีที่มาที่ไปคุณข่าวว่าเกิดวันศุกร์นะคะ อย่างมากค่ะจากท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่เดินทางดั้นด้นมานะคะ แล้วก็รวมๆทั้งนิสิตเนี่ยเดินทางมาเป็นร้อยชีวิตเลยสิ่งที่เราเห็นตรงนี้ไม่ใช่สิ่งที่ธรรมดาแต่ว่าเรียกได้ว่าเป็นความตั้งใจนะคะแล้วก็เป็นความรัก
อ่ะ
ทำให้เกิดเป็นงานในวันนี้
ตอนนี้เราก็มานั่งดินเนอร์นะครับที่พิพิธภัณฑ์ชุมชนมีชีวิตนะครับนี่อาหาร
แต่งานในวันนี้ค่ะ เรา ยินดีมากนะคะที่เราได้ต้อนรับทุกท่านแล้วก็การจัดงานนี้เป็นครั้ง่แรกเพื่อสนับสนุนการส่งเสริมการท่องเที่ยวของชุมชน
แบบบ้านๆเนาะมีส้มตำนี มีไส้กรอกมีกุนเชียงนะครับมีปลานะครับ น่ารักน่ารักเนาะ
โดยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ
แน่
เกษตรก็คือ
นี่กินกินกิน
แผ่นดินนะคะบึงกาฬก็คือเมืองพญานาค วันนี้ดิฉันต้องเรียนเชิญนะคะท่านประธานของเราค่ะซึ่งท่านก็นั่งฟังอย่างใจจดใจจ่อนะคะแล้วก็เมื่อสักครู่เนี่ยท่านไปถ่ายรูปที่จุดที่คุณข่าวเนี่ยจัดเอาไว้เป็นมุมของเกษตรศาสตร์ของ KU โดยเฉพาะเลยนะคะ วันนี้ค่ะก็ เรามีทั้งวัฒนธรรมจังหวัดบึงกาฬนะคะขอเรียนเชิญค่ะคุณวิสูตรนะคะดวงสิมาค่ะท่านวัฒนธรรมจังหวัดบึงกาฬได้กล่าวต้อนรับอธิการบดีผู้บริหารคณาจารย์แล้วก็นิสิตจากเกษตรศาสตร์ด้วยนะคะกราบเรียนเชิญท่านคุณวิสูตรค่ะเรียนเชิญค่ะ
อร่อยมันไม่มัน <coughs>
คืออะไรอ่ะ
ครับ
กรอบกุนเชียงอร่อย
ก็ ขอกราบสวัสดีครับ
อันนี้ข้าวเหนียวนะข้าวเหนียว
ก็เรียนท่านพินิจจารุสมบัตินะครับ อดีตรองนายกรัฐมนตรีนะครับ ท่านอธิการบดี มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ ท่านคณบดี นะครับ ท่านนายอำเภอ โซ่พิสัยนะครับ ท่าน นายแพทย์ โรงพยาบาลโซ่พิสัยนะครับ ผม วันนี้นะครับเป็นตัวแทนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ซึ่งท่านมีภารกิจ เร่งด่วนนะครับ ท่าน ตั้งใจจะมานะครับ แต่ว่าติดภารกิจเร่งด่วน ท่านก็ โทรมานะครับ ก็ท่านวัฒนธรรมจังหวัด
ลาบปลา Chanel
ไปเป็นผู้แทนหน่อยต้อนรับคณะจาก มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่จะมา เข้าพื้นที่แล้วก็ มาแสดงผลงานนะครับ ผลงานระดับนานาชาติที่บ้านเรานะครับ ก็ขอกล่าวคำว่ายินดีต้อนรับนะครับ น้องๆนักศึกษานะครับ และก็คณาจารย์ทุกท่านนะครับ จังหวัด บึงกาฬนะครับ เป็นจังหวัดน้องใหม่นะครับ แต่เป็นจังหวัดที่มหัศจรรย์มีสิ่งมหัศจรรย์มากมายนะครับ เมื่อท่านมาที่นี่นะครับ ถ้าท่านได้ไปนะครับ เยี่ยมชุมชนนะครับ ไปท่องเที่ยวนะครับ เข้าชุมชนนะครับ ชุมชนที่บึงกาฬเนี่ยนะครับ เป็นชุมชนที่บริสุทธิ์ มีความเอื้ออาทรนะครับ
ทำทุกอย่าง
มีน้ำจิตน้ำใจนะครับ มหาศาลนะครับ
บดีมหาลัยเกษตรศาสตร์กลับบึงกาฬแล้วนะครับ แล้วก็ต่อไปท่านจะเป่าแซกโซโฟนโชว์นะครับ รวมกับคณะนิสิตนะครับ น่ารักน่ารัก
วันนี้ พยายามจะเป่า ให้ทุกคนเซิร์ฟให้ได้นะครับท่านผู้ชมไม่เซิร์ฟเอาให้ดู
ไปตามโต๊ะเลยไปไป ท่านพินิจจารุสมบัตินะครับ
เดี๋ยวให้ท่านอธิการเป่าก่อนนะฮะ หัวหน้าวงอาจจะตกงานเร็วๆนี้นะ ผมขอเรียนกราบเรียนท่านอธิการบดี แห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ที่เคารพ ท่านรองอธิการบดี ท่านคณบดี ท่านผู้ช่วยคณาจารย์ ตลอดจนนิสิตนักศึกษาที่ เคารพรักทุกท่าน ท่านนายอำเภอ โซ่พิสัย ท่าน วัฒนธรรมจังหวัด ท่านททท.อุดรธานี นะครับ ดูแล3จังหวัด นะ แล้วก็คุณขาบ แม่สมหวัง นะ ตลอดจนพี่น้อง ชาว จังหวัดบึงกาฬอำเภอโซ่พิสัย แล้วก็เพื่อนมิตรกัลยาณมิตรที่มาจากกรุงเทพมหานครและจังหวัดใกล้เคียง แล้วก็น้องๆนะ นักดนตรี ที่น่ารักที่จะเป็น ผู้นำ นะจะเป็นผู้ดูแลประเทศไทย แผ่นดินไทยต่อไปด้วยความเคารพรัก ก็เป็นสิ่งที่อบอุ่นนะฮะ ถือว่า วันนี้ เรามี เล่าซือ คือมีอาจารย์มาเยี่ยมแล้วพวกเราก็ เลี้ยงสัตว์อาหาร เลี้ยงข้าว แบบ นะ ทางท่านอธิการบดีคุณขาดบดีได้กล่าวไปนั้น ก็ล้วนแต่เป็นอุดมการณ์ ของชาติไทย
เป็นการแสดงของน้องๆในชุมชนโซ่พิสัยนะครับ นี่ อ้าว เป็นการแสดงจากน้องๆชุมชนโรงเรียนหนองพันธานะครับ ของโซ่พิสัยนะครับพี่น้องอันนี้ เล่นดนตรีต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ
อ๋อ เก่งมากค่ะเด็กๆว้าวหมดคนแล้วยังคะ โอเค วันนี้นะคะเราก็ยังมีค่ะ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์นะคะด้วยค่ะ
ท่านอธิการบดี มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จะมอบรางวัลให้กับน้องๆนะครับ
So here's that.
นักดนตรี จากชุมชนโซ่พิสัยนะครับ <laughs>
เอารับหลายคน แถมด้วยแถมด้วยแถม
ลำดับต่อไปค่ะดิฉันจะขอมอบเวทีนะคะ ให้กับ วง Wind วง KU Wind Symphony นะคะ Wind Symphony Ladies and gentlemen, please welcome เกษตรศาสตร์ Wind Symphony และถ้าใครอยากจะซื้อซีดีนะคะ เรียนเชิญได้เลยนะคะซีดีแผ่นใหญ่นะคะ ตรงนี้เป็นเซต299 แล้วก็แผ่นเล็ก 250 ค่ะเรียนเชิญอาจารย์ค่ะ
ครับต่อไปนี้เป็นจุดสำคัญของงานคืนนี้นะครับ จังหวัดบึงกาฬนะครับ เราจะได้มีเพลงประจำจังหวัดเพลงใหม่อีก 4 เพลงนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นเพลงที่ประพันธ์โดย อาจารย์ธินวัฒน์มั่นทรัพย์ และก็ลูกศิษย์ของอาจารย์นะครับ ซึ่ง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ขอ นำเสนอเพลงนี้นะครับ วันนี้เป็น World Premiere นะครับ การแสดงครั้งแรกของโลก แล้วก็เพลงที่จะ เป็นเพลงประจำจังหวัดบึงกาฬต่อไปนะครับ พบกับเพลงแรกนะครับ เพลงนาคาซึ่งเป็นที่นับถือของพวกเราชาวบึงกาฬนะครับ เพลงที่สองเพลงจังหวัด
อะมุหะ กะสุภุนะยะคะ อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ นาคีนาคะ ลาโภ ลาภะ โภคาโภคะ นะมามิหังประสิทธิมัง นะโมพุทธายะ มะอะอุ